เรื่องราวดั้งเดิมของโซโลนั้นจริงๆแล้วจะไม่ได้ถูกเล่าออกมาแบบนี้ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่อาจารย์โอดานั้นเนี่ยก็คือเขาไม่ตั้งใจให้เกิดขึ้นเลยในตอนแรกนะครับในเรื่องวันพีชคือต้องพูดก่อนละกันว่านะครับการ์ตูนหนึ่งเรื่องนั้นเนี่ยก่อนที่ว่าจะมีการวาดเนี่ยมันจะต้องมีการวางแผนวางแผนก่อนใช่ไหมครับซึ่งวันเวลาเปลี่ยนไปนะครับหรือว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นเมื่อแบบว่าทางด้านบก.หรือว่าผู้ที่ดูแลต่างๆนะครับมารับชมแล้วเนี่ยบางทีแล้วบางสิ่งนะครับก็จะต้องถูกปรับเปลี่ยนไปนะครับตามกาลเวลาและก็ความเหมาะสมด้วยซึ่งถ้าจะให้ยกทุกตัวอย่างนะครับในเรื่องวันพีซที่มีการปรับเปลี่ยนไปในเรื่องเนี่ยโอ้โหวันนี้ก็คงจะยกไม่หมดนะครับเราจะเอาที่แบบว่าหลักๆละกันนะที่มีการปรับเปลี่ยนไปนะครับจากความคิดดั้งเดิมของอาจารย์โอดะและจะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนด้วยนะฮะเดี๋ยวเรานะครับก็มารับชมดีกว่านะครับว่าเรื่องราวตรงนี้เนี่ยจะมีการพูดถึงอะไรกันบ้างก่อนอื่นเลยนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณรออะไรอยู่ครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆโดยวันพีชแมกกาซีนเล่มที่10นะครับได้มีการเปิดเผยนะครับกับสิ่งที่อาจารย์โอดานะครับทำการปรับเปลี่ยนขึ้นมานะครับโดยอย่างแรกเลยนะครับโดยเขาก็บอกแหละครับว่าดังเดิมแล้วเนี่ยอาจารย์โอดานะครับต้องการให้ตัวละครอย่างนามิแล้วก็มอร์แกนนะครับปรากฏตัวขึ้นแต่สุดท้ายนะครับอาจารย์โอดานั้นก็ทำการปรับเปลี่ยนไปนะครับโดยสิ้นเชิงเลยก็อย่างที่พวกเราเห็นกันเลยแหละครับตอนที่ตัวละครอย่างมอร์แกนนั้นปรากฏตัวขึ้นนะครับทางด้านอาจารย์โอดานั้นก็เลยทำการปรับเปลี่ยนนะครับก็คือไม่ให้นามินะครับได้ปรากฏตัวพร้อมกับมอร์แกนในตอนนั้นแต่เป็นตัวละครอย่างโซโลขึ้นมาปรากฏตัวแทนซึ่งโซโลนะครับก็ไปมีเรื่องนะครับกับลูกชายของมอร์แกนนะครับแล้วก็ถูกจับตัวเอาไว้โดยตอนแรกนะครับก็มีการยืนยันอย่างชัดเจนเลยครับว่าตัวละครมอร์แกนนั้นจะปรากฏตัวขึ้นและลูฟี่นั้นนะครับไม่ได้มีแบบว่าเจตจำนงหรือว่าสิ่งที่เขาแบบใฝ่ฝันที่สุดในการเป็นราชาโจรสลัดแต่เขานะครับต้องการเป็นเพียงแค่โจรสลัดเท่านั้นเองและเนื้อเรื่องนะครับที่พวกเราได้รับชมกันจะเห็นว่านะครับลูฟี่นั้นจะต้องเจอกับโคบี้ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วนะครับทางด้านอาจารย์โอดาต้องการให้ลูฟี่นะครับเจอนามินะครับที่กำลังขโมยสมบัตินะครับของอัลบิด้าอยู่และทางด้านมอร์แกนนั้นนะครับจะเป็นตัวละครที่มีอาวุธนะครับคล้ายๆนะครับกับลูกบอลกระสุนของบากี้ด้วยมาต่อที่พล็อตต่อไปนะครับเป็นพล็อตที่2นะครับก็คือการปรากฏตัวขึ้นนะครับของแชงคูดอันนี้ก็ไม่แปลกใจใช่ไหมเพราะพวกเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวขึ้นแต่ว่าทางด้านแชงคูดนั้นนะครับจะมีการพูดถึงตัวละครอย่างกราฟด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะจริงๆแล้วนะครับตัวละครของกราฟเนี่ยมันเคยถูกวาดมาแล้วแหละในโรแมนดอนนะครับแต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือนะครับทางด้านแชงคูดเนี่ยจะพูดถึงตัวละครตัวนี้เลยอาจจะมีการพูดเลยแหละครับว่าทางด้านของกราฟนั้นก็คือเป็นปู่ของลูฟี่เป็นวีรบุรุษของกองทัพเรือก็เป็นไปได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยซึ่งถ้าถามว่ามันก็สมควรจะมีไหมก็คือมีก็ได้นะมันเหมือนเป็นการขัดแย้งที่ลงตัวนะครับที่ว่าคนอย่างปู่เนี่ยเป็นถึงทหารเรือนะครับแต่หลานเนี่ยดันกลายนะครับเป็นโจรสลัดซะได้และก็ได้มีการพูดถึงเรื่องราวของโซโลในตอนแรกนะครับว่าตอนแรกนั้นอาจารย์โอดานะครับตั้งใจจะวาดโซโล หรือเรื่องราวของโซโลนะครับมาในรูปแบบไหน โดยรูปแบบแรกนะครับที่อาจารย์โอดะวางไว้ก็คือต้องการให้โซโลนั้นนะครับเผชิญหน้ากับลูฟี่แล้วก็เข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางเป็นคนแรกด้วย แล้วก็มาในฐานะนะครับนักล่าค่าหัวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สู้กับมอร์แกนนะครับโดยร่วมมือสู้นะฮะกับลูฟี่นะครับเรียกได้ว่าก็อันนี้ก็ไม่ค่อยต่างจากต้นฉบับตอนแรกสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดนิดนึง แล้วก็พล็อตที่ 2 เลยนะครับก็คือการเล่าเรื่องราวของโซโลนะครับผ่านอดีตของเขากับคูอินะนะครับคือตรงเนี้ยมันก็มีการเล่าใช่ไหมครับอดีตของคูอินะแต่ตอนแรกเดิมทีแล้วอาจารย์โอดานะครับตั้งใจจะพูดถึงตรงนี้ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับเหมือนกับว่าเป็นการเล่าเรื่องราวของตัวละครตัวนี้นะฮะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรกันบ้าง แล้วก็มาในส่วนต่อไปนะครับในแมกกาซีนเล่มนี้นะครับได้มีการพูดถึงนะครับหมวกฟางของลูฟี่นะครับที่ได้มาจากแชงคูดนี่แหละว่าพวกเขานะครับมีการพูดถึงนะครับตอนที่โรเจอร์ได้สวมหมวกนี้นะครับตอนที่เจอเรรี่อีกทั้งนะครับยังได้กล่าวถึงหมวกฟางยักษ์ในเมดิโจยนะครับรวมถึงอนาคตนะครับของมาดามเชอรี่ที่เคยทำนายไว้แหละครับว่าทางด้านลูฟี่นั้นนะครับจะเป็นคนทำลายนะครับเกาะมนุษย์เงือกซะเอง โดยทั้งหมดนะครับจะมีทั้งหมด 3 ความลับนะครับที่ได้มีการเปิดเผยมานะครับมันเหมือนกับเป็นการสรุปนั่นแหละ โดยไฟล์แรกเลยนะครับเป็นปริศนาเกี่ยวกับลาฟเทลนะครับโดยมีการสรุปนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่โรเจอร์นั้นนะครับได้พบเจอมาและโรเจอร์นะครับเขาตั้งชื่อนะครับเกาะสุดท้ายว่าลาฟเทลนะครับแถมมีการบอกด้วยแหละครับว่าจอยบอยนะครับเป็นคนทิ้งสมบัตินั้นไว้นะครับแล้วก็สรุปสิ่งเรื่องราวต่างๆนะครับที่พวกเราเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจอยบอยเมื่อ 800 ปีก่อนนะครับว่าอย่างไรกันบ้าง และทางด้านของจอยบอยนั้นนะครับมีความเกี่ยวข้องนะครับกับเกาะมนุษย์เงือกอยู่นะครับซึ่งก็ได้มีการพูดแหละครับว่าจะมีคนนึงนั้นปรากฏตัวขึ้นนะครับอีกครั้งหนึ่งในวันที่มีคำมั่นสัญญา แล้วก็มีการเล่าถึง 800 ปีนะครับก่อนช่วง 100 ปีที่ว่างเปล่านั้นนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็รัฐบาลโลกนะครับพยายามทำลายล้างประวัติศาสตร์นะครับโดยจัดการผู้ที่ศึกษานะครับหรือว่าค้นคว้าโพนิกิฟทั้งหมดเลย และแน่นอนแหละครับว่าการคงมีอยู่ของจอยบอยนะครับเป็นอุปสรรคขวากหนามของรัฐบาลโลกนะครับที่เขาเนี่ยต้องการจะกำจัดลงไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้มาต่อที่ความลับที่2นะครับซึ่งอันนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับฝั่งรัฐบาลโลก โดยมีการบอกแหละครับว่า5ผู้เฒ่านั้นนะครับแล้วก็รัฐบาลโลกนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยภาคภูมิใจเหลือเกิน ที่เป็นผู้ดูแลนะครับอาณาจักรทั้ง 20 อาณาจักรนะครับแล้วก็ได้เซ็นพันธสัญญาเมื่อ 800 ปีก่อนนะครับอย่างเท่าเทียมกันกับพวกเขา แต่จริงๆแล้วนะครับมีบุคคลนะครับที่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็มีอำนาจนะครับเหนือไปกว่า โดยเขาผู้นั้นนะครับมีนามว่าท่านอิม แต่ว่านะครับก็ไม่ได้มีการเปิดเผยเลยครับว่าเรื่องราวของท่านอิมนั้นนะครับมีที่มาที่ไปยังไงนะครับก็ยังเป็นปริศนานะครับเหมือนที่เรานะครับได้ติดตามในหนังสือการ์ตูนนั่นแหละ และมาต่อที่ความลับสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของดรเวก้าพังนะครับโดยเขาก็บอกแหละครับว่าดรเวก้าพังนั้นนะเป็นคนที่อัจฉริยะมากๆเลยนะครับสามารถล่วงหน้านะครับหมายถึงว่า มีความคิดก้าวหน้ามีสมองนะครับที่ล้ำหน้ากว่าคนทั่วไปถึง 200 ถึง 300 ปีด้วยกันนะครับ โดยเขาเนี่ยเป็นหัวหน้าหน่วยวิทยาศาสตร์นะครับของกองทัพเรือนะครับ แล้วก็เป็นผู้วิจัยเซลล์แล้วก็อาวุธมนุษย์ต่างๆนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าแฟรงกี้นะครับได้ทำลายแลบของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเขาได้สร้างแปซิฟิต้าขึ้นมาด้วย และได้รับการปฏิบัตินะครับแบบโคตรจะแจ่มแมวเลยแหละครับ เนื่องจากว่าเป็นบุคคลสำคัญของฝั่งรัฐบาลโลก แต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าหน้าตาของดรเวก้าพังเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่เขาก็บอกแหละครับว่าการกระทำของเขาในอนาคตเป็นสิ่งที่ผู้อ่านนะครับพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยแหละครับ น่าจะเป็นสิ่งที่มันสำคัญด้วยล่ะสำหรับเรื่องนี้ ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเรื่องราวนะครับที่ถูกเปิดเผยมานะครับในวันพีซแมกกาซีนเล่มที่ 10นะครับก็น่าจะครบแล้วนะครับจริงๆอาจจะมีเพิ่มเติมมาอีกนะครับเดี๋ยวก็จะอาจจะนำเสนอนะครับในวันถัดไป ซึ่งถ้าใครนะครับอยากจะรับชมเรื่องราวอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้แล้วกันนะครับจะอัปเดตให้ทุกท่านนะครับได้รับชมเสมอเลย และสำหรับใครนะครับที่แบบว่าเฮ้ยยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับรออะไรอยู่ล่ะครับอันนี้สำคัญเลยนะเพราะเวลาลงคลิปใหม่ๆคลิปด่วนๆแบบนี้นะครับคุณจะได้ไม่พลาดความสนุกความมันเหล่านี้เลย เพราะว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันพีช ดราก้อนบอล Attack on Titan นะครับแล้วก็จะมีการ์ตูนอื่นๆมากมายที่เพิ่มเติมขึ้นมาฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ